ลงนามถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเนื่องในโอกาสวันขึ้นปีใหม่ 1 มกราคม 2567 ตลอดทั้งวันนี้ที่ศาลาสหทัยสมาคมและอาคารหน่วยราชการในพระองค์ 904 ในพระบรมมหาราชวังมีคณะบุคคลนำแจกันดอกไม้ไปทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีพร้อมลงนามถวายพระพรเนื่องในโอกาสวันขึ้นปีใหม่ 1 มกราคม 2567 อาทิ หน่วยราชการในพระองค์ 904 คณะองคมนตรี นายกรัฐมนตรีและภริยา คณะรัฐมนตรี ผู้บัญชาการเหล่าทัพ ผู้นำศาสนา คณะทูตานุทูตต่างประเทศประจำประเทศไทย ประธานวุฒิสภา ประธานศาลรัฐธรรมนูญ สำนักงานอัยการสูงสุด รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีสำนักงานมูลนิธิชัยพัฒนา สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตในภาครัฐ กองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดน กองทัพอากาศ สำนักงานตำรวจแห่งชาติ สำนักงานคณะกรรมการพิเศษเพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ กระทรวงมหาดไทย กรมโยธาธิการและผังเมือง ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร สำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรี กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม กรมยุทธศึกษาทหารบก บริษัทไปรษณีย์ไทยจำกัด โรงเรียนพระตำหนักสวนกุหลาบ กรมแพทย์ทหารบก กรมอุตุนิยมวิทยา สำนักงานสถิติแห่งชาติ บริษัทเครือเจริญโภคภัณฑ์จำกัด กลุ่ม BJC Big C บริษัท King Power Duty Free จำกัด สภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ กรมประชาสัมพันธ์ สำหรับประชาชนทั่วไป สำนักพระราชวังได้จัดเตรียมสถานที่ลงนามถวายพระพรภายในเต็นท์สนามหญ้าหน้าศาลาสหทัยสมาคม ซึ่งทุกคนจะได้รับปฏิทินหลวงพระราชทานพุทธศักราช 2567 ด้วย